Hello วันนี้ก็อยู่กับช่อง Normal Day อีกแล้วนะครับ ผมไม่ได้ลงคลิปไปนานมากแต่ว่า วันนี้เพื่อนผมก็มารีวิวรถ2คัน
อีอี
ใช่ไหม2คันเลยเนาะ
คันเดียวคันนั้นรีวิวคนเดียวอะไรมั้ง
คลิปนี้ก็จะยาวหน่อย โอเค เปิดเพลงปะ
โอ้สองคันโอเค ตืดตืด
แป๊บหนึ่งนะ ขอทำหน้าจอเต็มก่อน รู้สึกมันแปลกๆไงไม่รู้
ว้า
อะไรวะ
ว้าว
รู้สึกเหมือนหน้าจอเขามันไม่เต็ม ไม่เป็นไร
อูฟคันไหนก่อน
ก็ ไปเริ่มกันเลยละกัน Let's go ฉันมาแล้ว
เอาครับ
อ้าว เฮ้ย
อันนี้ก็เป็น Pagani huayra BC นะครับ ในเกมก็สารสีเนาะถ้าเกิดใครว่างฟาร์มตังก็ฟาร์มไปเลยนะครับ วันเดียวก็น่าจะได้แหละ ถ้าขยันมัน ความเร็ว top speed เยอะเท่าไหร่ไว้เร็วขับดิ
โอเค เขาจะขับให้เร็วที่สุดนะ โอ้
ขับทางโค้ง
หุย
ขับลงเหวเลยขับลงเหวเลย
ตอนนี้250กว่า แรงอยู่แรงอยู่ 300 แล้ว
ข้างหน้าโค้งหักศอกข้างหน้าโค้งหักศอกอีก
<laughs> เดี๋ยวเขาไปทางตรงดีกว่า
นั่นไงทางตรงละขับเลย
สะสมความเร็ว
เท่าไหร่
ตอนนี้มันขึ้นเนินอยู่แป๊บหนึ่ง ความเร็วที่ราบ ถ้าไม่ใช้ไอ้เทอร์โบก็หูยแรงกว่ารถเขาอีก
เท่าไหร่
403 403 ถ้าไม่ใช้ กิโลเมตรต่อ hour นะ กิโลเมตรต่อชั่วโมง 403 ถ้าใช้เทอร์โบก็ 426
อันนี้คือสต็อกนะคะไม่ได้แต่งอะไรเลย
โอ้ ไม่ได้แต่งเหรอ
เดี๋ยวเราไปแต่งเพิ่มความเร็วกันเถอะ
โอเค let's go to
ว้าไป dealership
ไป
ปุ่ม อูฟ
ไม่ต้องแต่งสีเด้อ แต่งแค่รถก็พอ
Let's go you know what baby bro
เฮ้ย อ๋อ เขาปิง เขาปิง
อูฟตึง ตื้อดิตื้อตื้อไปให้หมดตังกูถึงแม้กูจะซื้อเตรียมไว้แล้วก็เถอะ อูฟ
<laughs> น่าสงสาร
อูฟ อูฟ อูฟ
<laughs> พวงมาลัยพีแม่งกระตุกกระตุกกระตุกอ่ะ
อูฟ อูฟ โอเค
แต่งยัง
อ่าไม่นะ600,000ตุ่ม แอนตุ่มเรียบร้อย ไปลงกันเถอะ
ประตูเปิดก็ รถหรูประตูเปิดแบบนี้แหละ
เงี้ยว มันเขาเรียกว่ามันเปิดประตูแบบพวกไงดีอะแบบพวกไงดีประตูนกอะ
โอเค
ช่างมันเถอะมันเข้าใจ
ประตูปีกนกเหรอ
ปะ อันนี้ top speed เออก็ใช่แหละ อันนี้ top speed ตอนแต่งแล้วนะครับเท่าไหร่
โหตอนนี้ก็300กว่าแล้วเนี่ยตอนขึ้นเนินเนี่ย
ต่อเลยเร็วเรื่อย
อันนี้มันยังเป็นทางลงอยู่แต่ก็โหเชด
ๆเร็วสุดเท่าไหร่
ประมาณ 450หรือไม่ก็451 451เทอร์โบก็
450 451เหรอ
เฮ้ยเขาดูไม่ทันเมื่อกี้แม่ง500เลยวะ
เกือบ500หรือเปล่า
แป๊บหนึ่งเมื่อกี้เขาดูไม่ทัน เกินไป รถพี่แรงเกิน แป๊บหนึ่งนะสะสมความเร็วก่อน
บ้าเปล่าเกมนี้ยังมีรถที่แรงกว่ารถกูอีกตั้งเยอะแค่นี้ก็ว้าวแล้วเหรอ
yeah เพราะเขาไม่ค่อยเล่นแล้ว
รถที่แรงที่สุดเร็วประมาณ520ว่า500เท่าไหร่ยังไม่ได้
แป๊บหนึ่งนะ ตอนนี้แหละถึงเวลาเทส ก่อนที่มันจะไปสุดทาง
เอาเลย เท่าไหร่
เขาไม่เห็นว่ามันประมาณ490หรือไม่ก็480อะตัวเลขมันขึ้นเร็วมากแล้วมันก็ลงเร็วมาก
เออประมาณนั้นแหละเออประมาณนั้นเลยครับประมาณนั้นเลยครับ
มันเกือบ500ตีเป็น500แล้วกัน
ถ้าทางถ้าเกิดเป็นทางลงอ่ะคืออาจจะ500มีโอกาสอยู่
ทางลง 500อยู่แล้ว
ถ้าใช้นายโตด้วยนะ
ตอนนั้นแหละที่มันเป็นเนินลงอะ500เลย
โอเคงั้นพวกเราไป test นะกันนะคะว่าคันนี้จะใช้ในสนามแดกกี่วินาทีไป test กัน
คุณขับเองสนามแดกผม ขับตกเนินตลอด
แรกเลส เดี๋ยวอันนั้น circuit
หยัง
ขึ้นมาเร็วผมจะได้พาคุณว้าไปเร็ว
วับไปไหน
ที่คุณขับตกบ่อยๆนั้นสนาม circuit ไม่ใช่เหรออันนี้ทางตรงนะเว้ยคุณคุณจะขับตกไม่ได้นะ
อ๋อแดก เดี๋ยวเขาสปอนรถเขาก่อน
เอาล่ะคุณมาลองให้เออโอเคผมแข่ง สปอนรถที่ดีที่สุดสำหรับมือใหม่ของคุณมาดิ มาเลย
รถที่ดีที่สุดสำหรับมือใหม่
ได้เวลาลองคันนี้เจ็ดกี่วิ อุฟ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  กลางคืนมันมืดจังเลย ปรับสว่างแม่ม
ถ้ามันปรับสว่างได้มันไม่ใช่แอดมินหรอกนะมันเป็นเจ้าของเซิร์ฟ
ตุ่ม
VIP อะนะ
โอ้
เดี๋ยวเขาให้พิมพ์ไปก่อน
กี่วิกี่วิกี่วิ6 วิแล้ว
เท่าไหร่
ประมาณ7.7เหรอ
ดูกัน ของพิมพ์ 7.7
กูว่าต้องรออีกรอบว่ะมันน่าจะดีที่สุดนะ
เขาว่าระยะยาวอ่ะดี
กูว่า รออีกรอบหนึ่ง รออีกรอบหนึ่ง
ลองรอบหนึ่งโอเคโอเค
ถ้าได้ 7.7 อีกรอบคือมันน่าจะใช่มันน่าจะ7.7รอบ
ความเร็วในการแข่งก็ใช้ได้
ต้อง 7
ใช้ได้ใช้ได้เร็วเร็วเร็ว เฮ้ยมันสลับรถกันได้ปะ
ไม่มันยังเร็วไม่พอ รับได้ดิ
ขอลองหน่อย
โอเค หรือว่าเน็ตกูกากวะเลยทำให้รถช้าไปด้วย
แรงเกิน
หรือเปล่าวะ
อันนี้ปรับกราฟิกน้อยก่อน หรือก็เยอะเหมือนกันแหละปรับกราฟิก7มันจะได้ลื่นของเขาอะนะ
อู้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  อู้ โอเคเท่าไหร่
มาดูกัน โอ้โหเร็วแรงทะลุนรก8
เอ้เพื่อนอะไรเนี่ย
7.8
7.8เหรอทำไมเวลาไม่เพิ่มขึ้นวะ
เขาไม่รู้พิมพ์ขับเก่งเกิน
เออช่างแม่งเวลาที่ดีที่สุดแล้วก็ได้7.7เลยแต่รับได้ครั้งล่าสุดที่เคยเอาลองมาขับแบบแต่งเต็มก็7.5ใช่ไหมวะ
ไม่แน่ไม่แน่ก็ประมาณ 7.5 แล้วกันประมาณ7วิอ่ะไม่ประมาณ8วิหรือไม่ก็ 7
ตีไปเลย 7 7 วิ7 วิ เดี๋ยวถ้าเกิดตามหลักมันก็ต้อง8
ไปไหนต่ออะ
วิอ๋อเดี๋ยวลองไฮเวย์
Highway Race
นายรู้ใช่ไหมว่าเรามีความสามารถการเตะนายออก
เอารถฉันมาเอารถฉันมา
ไม่ <laughs> ไหนวะ
สาปอนเลย
ไม่อีอ not in room เดี๋ยวปิดคันเดี๋ยวปิดคันไม่ใช่คันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่คันนี้
อย่าง
โอเค โอเคนี่คือสนามนี่คือกูต้องขับเองหมดเลยใช่ไหมเนี่ยเพราะมึงไม่ถนัดแข่งใช่ปะ
ไม่ไม่ถนัดแข่งเลย เขาไม่ค่อยเล่นเกมนี้อยู่แล้วแหละแต่ว่าก็มาอัด
ใช่ไหมบอกกูที
เพราะมันได้ยอดวิวดีเหลือเกินอะกระแสตอบรับคลิป Driving Empire ค่อนข้างจะดีมากๆอะ
อุ้ย
ไม่ใช่ดีมากๆเลยแหละ
จะให้รีวิวรถคันไหนก็คอมเมนต์มานะครับ
ตอนนี้ 500 วิวได้แล้วปะ
ยังไม่ถึงมั้ง
คือล่าสุดที่เขาเห็นมัน 480 วิวอะ
ใครอยากให้รีวิวรถคันไหนก็บอกมาได้นะครับแต่ถ้าเกิดแพงไปหน่อยประมาณปกติโบไลคันที่ดีที่สุดในเกมก็ผมขอเวลาประมาณ1อาทิตย์หรือไม่ก็1เดือน
โอ้
นะครับ
คันที่แพงที่สุด คนเราก็ขี้เกียจเป็นเด้อ
25ล้าน 25ล้านอ่ะ ขอเวลา 1 อาทิตย์ครับ
25 ล้าน
ใช่ฟังไม่ผิดหรอก25ล้าน
เอลิว15มันมีปะ
ไอ้15ไม่มีมันมีคัน5ล้านเหรอ
34.6 ถือว่าเป็นเวลาที่ดีนะ
อ่าเท่าไหร่ดูเดี๋ยวกูลืมดูเท่าไหร่วะ
34.6 มันอยู่ในหน้าจอเขาอยู่ อุ้ยทำไมแหลกวะ
34.6เหรอ
หายแหลกแล้วเออ
เฮ้ยก็ใช้ได้นี่หว่า
ใช้ได้ใช้ได้
งั้นสนามสุดท้ายแล้ว Circuit Race
Circuit Race เขาขอล่ะเขาไม่เอา
เดี๋ยวสนามนี้กูขอเงียบก่อนนะเพราะมันต้องใช้ความชำนาญนิดหน่อย
จัดไปพี่
ต้องขับทำเวลาให้ได้โอ้ย แม่ย้อย
Circuit Race รถพุ่งไปละ
Circuit Race
Circuit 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 Race ไม่รู้อ่านยังไง
Circuit Circuit
เดี๋ยวเขาค่อยๆขับตามตูดพิมพ์แล้วกันเพราะว่าไม่งั้น
ได้โปรดอย่าพูดชื่อผิดไม่งั้นเด็กมึงด่าไอ้เหี้ยเด็กมึงด่า
<laughs> ไม่งั้นเขาไอ้นี่แน่เขาตกน้ำ
พูด ชื่อได้ถูกไอ้เหี้ยเดี๋ยวเด็กแม่งด่า เดี๋ยวเด็กแม่งด่า
Circuit เหรอ
ใช่
เออ Circuit ก็ Circuit
ไม่ต้องห่วงมันอัปเดตมาแล้วมันมีรั้วล้อมรอบทางที่มึงชอบตกแล้ว
โอเค
อย่างน้อยๆมึงแค่ขับชนแล้วมึงก็หมุนติ้วไปทางนึง
แล้วก็ตก
เออ อืม
อุ้ย เขาก็ไม่เข้าใจนะทำไมต้นไม้มันเป็นกระดาษ เอ้ย มี checkpoint อ่ะ ปาโถเอ้ย แข่งเสร็จแล้วบอกเด้อโอเคไหม ไอพีมฮัลโหล ช่างมันเถอะมันบอกมันจะเงียบ โอ้เสียงดัง พูดสักคำสองคำได้ไหม ฮัลโหล เขาหลุดหรือเปล่าวะเนี่ย แป๊บนึง ฮัลโหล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  แป๊บหนึ่งมันยังอยู่ในดิสหรือเปล่า อ๋อมันปิดไมค์ช่างมันเถอะ ก็ รอสักพักหนึ่ง แข่งเสร็จแล้วก็เปิดไมค์บอกหน่อยนะ เนี่ยแหละแถวเนี้ยแหละเขาตกบ่อยมาก เนี่ยตรงเนี้ยแหละ ตกบ่อยเหลือเกิน ถ้าไม่กันนี่ตกเนี่ย โทษนะคือมันมีเพลงกลัวลิขสิทธิ์อ่ะ โอ้
โรยเร็ว
อ่ะว่า
แป๊บนึงใกล้เสร็จแล้ว เวลาจะไม่ได้ดีเลิศเลออะไรขนาดนั้นเพราะก็ขับพาไปนิดหน่อย
เดี๋ยวเฉลี่ยลงมาให้สัก5 วิ
แน่ใจ
ใช่ใช่
อุบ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 
ไอ้นี่มันชำนาญแล้ว ไอ้คนขับเนี่ยแต่ว่าอย่างผมไม่ค่อยเล่นเกมนี้เท่าไหร่มองไม่เห็นรถเลยปรับสีมาดำเกิน รถดำรถดำ นี่
โอ้ยแหลกโอ้ยเชี่ยปิงจังวะ
สวยงาม แหลกใช่ใช่เขาแหลกเหมือนกัน
ใครมาทำเซิร์ฟปิงวะ
ฮะ
ไอพีท
ไอพีทเบลอ้าวมี checkpoint เดียวก็ไม่ได้เว้ย
ว้า 3 นาที 40แม่งเอ้ย
อ่ะได้3 นาที 40
มันยังทำเวลาได้ดีกว่านี้ถ้าเกิดขับดีๆอ่ะใครขับเก่งก็ทำเวลาได้ดี
โอเคก็ ตีเป็น 200ไหม
โอ้ อันนี้ปกติอาจจะขับได้ประมาณ3 นาที 10 วิหรือเปล่า
โอเค
ใครขับดีหน่อยพอทำเวลาได้ดีอ่ะ
3 นาที 10 วิก็200โอเค200 วิ ก็ประมาณนี้แล้วคันต่อไปอ่ะคันอะไรคันไหน
คันเดียวคันเดียวไม่ใช่เหรอ
คันเดียวเหรอ
เออไปเทียบได้แล้ว
โอเค เจอกันที่dealership ปิดคลิปกัน
โอเค
เดี๋ยวก่อนปิดคลิปให้ดูรายละเอียดรถก่อน
อืมฮึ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 
อยู่ไหนเนี่ย dealership
ฮึฮึฮึ
โอ้ มาละ
โอ้ตุ่ม
เคยนิ่งๆปรับเป็นเช้าเลย รายละเอียดรถแบบชัดๆ
อ่าดิ
แบบโชว์โอ้ชัดๆแหลกๆหน่อยๆนี่ เขาค่อนข้างทำมาดีเลยนะโมเดลรถเนี่ย ดูดิ
เคยอยากได้ราคา3.4
เนี่ยดูดิ
ล้านนะจ๊ะ
สุดยอด
คันนี้3.4 ล้าน
คนทำโมเดลไม่ก็ทำเก่งเกิน มีลายด้วยนะเนี่ยมองดีๆน่ะ นี่ <laughs> IDK ของเขาเป็นมีม MEME ไปข้างนี้ดีกว่าข้างนี้แดดส่อง นี่เป็นงี้เลย นี่เป็นงี้
อันนี้ก็มันก็ไม่ได้ทำ detail ตรงเข็ม พวกไงเดีย
เข็มขัด
เข็มความเร็วเอ้ยไม่ใช่พวกไงดีความเร็วอะหน้าปัดความเร็วอะ มันมีแค่หน้าปัดเกียร์เว้ย
สุดยอด สวยงามสวยงาม
ดูดีๆดูดีๆมันไม่ได้ทำหน้าปัดหน้าปัดความเร็วมันทำแค่หน้าปัดเกียร์
ตอน Roblox อัปเดตกราฟิกเข้ามาก็
ก็ ชุบ
ลื่นไม่ใช่ลื่นสิชัดชัดมาก ยอดโอเค สำหรับวันนี้ก็ มีประมาณนี้ไม่ใช่วันนี้สิอาจจะวันนี้แหละสำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้แหละ ก็เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ <laughs> พลาดทับ e-wave ฮะ
รู้เลยไหม คนรู้หรือเปล่า
แป๊บหนึ่ง
คันนี้ body kit แม่งโคตรแพงกว่าของแต่งไอ้เหี้ย
โอเค สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้สวัสดีครับ